สวัสดิการทั่วหน้าที่คอยเป็นหลักประกันให้เราเมื่อยามแก่เฒ่าพรรคก้าวไกลครับ พอกันทีกับความมั่นคงทางการทหารที่มากเกินไปเราไม่ได้รังเกียจทหารแต่เราต้องการให้ทหารออกจากการเมืองและให้ทหารมีมากเพียงพอที่จะใช้ในประเทศนี้ไม่ใช่มีมากเกินไปนโยบายยกเลิกบังคับเกณฑ์ทหารเพื่อให้ลูกหลานกลับบ้านเพื่อให้ลูกหลานได้เดินตามหาความฝันเพื่อนำงบประมาณที่หายไปกลับมาเป็นสวัสดิการประชาชนพรรคก้าวไกลทนายหญิงเบอร์2ครับขอบคุณมากครับทนายหญิงเบอร์2สวัสดีครับในร้านยาสวัสดีครับ เบอร์2ครับทนายหญิงเลือกทั้งคนเลือกทั้งพรรคพรรคก้าวไกลเบอร์31ครับต้องขอโทษที่ทำให้การจราจรติดขัดสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ สวัสดีครับทุกคนครับนี่เป็นเสียงจากพรรคก้าวไกลครับขอบคุณมากขอบคุณมากพี่ทนายหญิงเบอร์2ทนายหญิงเบอร์2พรรคก้าวไกลเบอร์31เลือกทั้งคนเลือกทั้งพรรคเลือกพวกเราไปเป็นตัวแทนเพื่อเปลี่ยนแปลงประเทศไทยให้มันดีขึ้นเลือกพวกเราเพื่อเป็นตัวแทนในสภาที่จะช่วยกันขับเคลื่อนให้ประเทศนี้ก้าวไปข้างหน้าเลือกพวกเราเพื่อไปแก้ไขปัญหาขอบคุณมากครับตำรวจท่องเที่ยวสวัสดีครับ เปลี่ยนแปลงประเทศไทยไปกับเราครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องสวัสดิการไม่ว่าจะเป็นเรื่องเส้นสายตั๋วช้างไม่ใช่ให้คนที่อยู่ใกล้นายไม่ใช่ให้คนที่มีเงินเท่านั้นที่จะได้มีโอกาสก้าวหน้าแต่ให้คนที่ทำงานเป็นให้คนทุกคนให้ข้าราชการทุกเหล่าได้มีโอกาสในการก้าวหน้าครับสวัสดีครับพรรคก้าวไกลครับเปลี่ยนแปลงประเทศไทยของไปกับพวกเราครับ การเมืองที่โปร่งใสจริงใจชัดเจนพรรคก้าวไกลอาจารย์หญิงเบอร์2สวัสดีครับที่นี่เป็นที่แรกนะครับสำหรับคาราวานก้าวไกลเป็นที่แรกที่ทุกท่านได้เห็นคาราวานนี้เพราะถนนทุกสายจะมุ่งสู่ทำเนียบเราจะร่วมกันเป็นรัฐบาลในการที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศไทยมาร่วมกันครับร่วมกันส่งก้าวไกลเป็นรัฐบาลสวัสดีครับสวัสดีครับร่วมกันส่งพรรคก้าวไกลครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่เป็นเสียงจากคาราวานก้าวไกล คาราวานมาเหนือเริ่มต้นวันนี้5จุดทั่วประเทศที่แรกในภาคเหนือก็คือพี่น้องแม่สายจังหวัดเชียงรายขอบคุณมากครับสองข้างทางที่ให้การต้อนรับพวกเราอย่างอบอุ่นวันนี้กระแสความนิยมกระแสความตอบรับที่ต้องการความเปลี่ยนแปลงได้แพร่กระจายไปทุกภูมิภาคทุกจังหวัดอย่างเห็นได้ชัด มันถึงเวลาแล้วที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศด้วยการจัดตั้งรัฐบาลก้าวไกลส่งพิธาลิ้มเจริญรัตน์ไปเป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่ใช้วิสัยทัศน์มาบริหารประเทศให้การเมืองดีปากท้องดีมีอนาคตขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากเลยครับที่ออกมาต้อนรับตลอดสองข้างทางขอบคุณพี่น้องแม่สายทุกท่านครับคุณนะครับอย่าลืมนะครับบัตรสีเขียวใส่เสื้ออนาคตใหม่มาด้วยขอบคุณมากเลยนะครับวันนี้อดีตอนาคตใหม่เป็นก้าวไกลแล้ว และคราวนี้สร้างผมยืนยันในฐานะเลขาธิการพรรคผู้สมัครของเราครั้งนี้ไม่มีทางทรยศกับพี่น้องประชาชนอย่างแน่นอนมั่นใจทนายหญิงเบอร์ 2เลือกพรรคก้าวไกลเบอร์ 31 เลือกเขตแม่สายเบอร์ 2ทุกท่านนะขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณนะครับ ร้านมีนัดครับ สวัสดีนะครับเสียงจากก้าวไกลครับเสียงจากก้าวไกลในวันนี้เราเดินทางเริ่มต้นที่ภาคเหนือแม่สายนะครับจังหวัดเชียงรายเพื่อเชิญชวนพี่น้องประชาชนทุกท่านกาก้าวไกลทั้งสองใบเพื่อเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาลก้าวไกลที่มีพิธาลิ้มเจริญรัตน์ซึ่งวันนี้เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่ได้รับการยอมรับได้รับการสนับสนุนมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของประเทศเราพร้อมแล้ว ด้วยความชัดเจนในจุดยืนด้วยความพร้อมในการความสามารถในการบริหารประเทศ วันนี้ขอเชิญชวนพี่น้องขอบคุณมากเลยครับขอบคุณสองข้างทางขอบคุณมากเลยครับครับโอ้น่ารักมากเลยนะครับขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากเลยครับนะครับอย่าลืมนะครับแม่สายกาเบอร์ 2ทนายหญิงจุฬาลักษณ์ส่วนบัตรพรรคสีบัตรสีเขียว อ่านชื่อดีๆดูโลโก้ดีๆหมายเลข 31นะครับส่วนบัตรสีม่วงบัตรเขตไม่มีชื่อพรรคไม่มีชื่อผู้สมัครจำตัวเลขอย่างเดียวคือเบอร์ 2พรรคก้าวไกลนะครับขอพี่น้องกาก้าวไกลทั้งสองใบให้ถล่มทลายเพื่อส่งพิธาลิ้มเจริญรัตน์ไปเป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่คนที่ 30เพื่อมาพลิกฟื้นประเทศ ใช้วิสัยทัศน์ของคุณพิธาและทีมงานของพรรคก้าวไกล ที่เข้าใจโลกยุคใหม่เข้าใจทั้งโลกเก่าเข้าใจทั้งโลกใหม่นำพาประเทศไทยไปสู่อนาคตที่ดีกว่าเดิมในแบบที่ไม่เคยเกิดขึ้น เราพรรคก้าวไกลรัฐบาลก้าวไกลของพิธาลิ้มเจริญรัตน์จะเป็นหัวหอกในการนำทหารออกจากการเมือง ในการปฏิรูปตำรวจยกเลิกระบบเส้นสาย รัฐบาลก้าวไกลพร้อมแล้วที่จะสนับสนุน SME ให้เติบโตด้วยนโยบายหวยใบเสร็จ SME ไทยช่วยเหลือซื้อขายผู้ค้ารายย่อยเอาใบเสร็จรวบรวมไปแลก
ตอนนี้กำลังมุ่งหน้าไปทางเทศบาลตำบล
หวยได้ทันทีทุกเดือน
แม่สายนะครับ
นะครับ ขอบคุณมากเลยครับสองข้างทางขอบคุณมากเลยครับ
ใครที่ สนใจมาร่วมแสดงพลังนะครับ
นะครับร้านรัตนาเบเกอรี่แม่สายนะครับนี่เป็นเสียงจากพรรคก้าวไกล
ไปรอกันได้ที่เทศบาลแม่สายได้นะครับ
ขอเสียงสนับสนุนเบอร์ 2นะครับแม่สายก้าวไกลเบอร์
เราจะไปหยุดที่นั่นอีกหนึ่งจุดนะครับ เพื่อพูดคุยกับคุณช่อคุณเพชรและคุณต๋อมนะครับและผู้สมัครของเราเบอร์ 2นะครับ
2 ส่วนบัตร พรรค สีเขียวเบอร์ 31นะครับบัตรสีม่วงเบอร์2ทนายหญิงจุฬาลักษณ์
นี่แดดแรงนิดนึงแดดแรงขึ้นเรื่อยๆ
มั่นใจได้คนนี้ไม่มีทรยศเสียงพี่น้องประชาชนอย่างแน่นอนขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับเฟื่องฟ้าสื่อสารนะครับขอให้ขายดีๆและจะขายดีกว่านี้ถ้าพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีจะพลิกฟื้นแม่สายให้มันเป็นเขตเศรษฐกิจ
แต่คนก็อยู่กันตลอดสองข้างทางนะครับ เป็นกำลังใจให้ ขอบคุณทางแม่สายมากเลยนะครับ ที่มาให้การต้อนรับกับขบวนของเรานะครับ
ที่รุ่งเรืองอีกครั้ง ถ้าเราไม่มีผู้นำวิสัยที่มีวิสัยทัศน์ เราจะมองแม่สายจะซบเซาเหมือนกับ8 ปี 10 ปีที่ผ่านมานะครับ ขอบคุณมากครับ ฮักเค้กเบเกอรี่สาขาแม่สายน่าจะอร่อยมากเลยครับ นะครับ ขอกาก้าวไกลทั้งสองใบส่งพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีส่งทนายหญิงเป็นผู้แทนก้าวไกลของคนแม่สายนะครับขอบคุณมากเลยครับโอ้น้องแบงค์ข้าวเหนียวหมูปิ้ง นะครับขายดีๆนะครับขายดีๆแล้วเดี๋ยวถ้าพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีเศรษฐกิจ